Honkai Impact ชื่อนี้มีคนพูดถึงกันเยอะว่าเนื้อเรื่องดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ แต่โอ้โห ไปหาข้อมูลกันมา ฮงไกมันมีเนื้อเรื่องให้ตามเก็บนอกเหนือจากในตัวเกมหลายอย่างจัง ทั้ง comic visual novel list มายาวเป็นหางว่าวแถมมีอันที่ไม่นับเป็น canon อีก เอ้า แล้วอันไหนอ่านได้ และเผื่อหลายท่านคิดว่าไม่ไปอ่านก็คงไม่เป็นไรมั้ง ส่วนตัวผมคิดว่าเนื้อหาในสื่อ Visual Novel กับ comic บางเล่มเนี่ยถูกเอามาอ้างอิงในเกมค่อนข้างเยอะมาก ถ้าไม่ได้ไปอ่านมาก่อน อาจจะงงในบางจุด เพราะมีการเอ่ยถึงเรื่องราว หรือคำพูดบางจุดที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ว่ามันไปพูดกันตอนไหนวะหรือบางทีก็มีตัวละครจากสื่อเหล่านั้นมาปรากฏตัวในเกมแบบปุบปับ เล่นเอาคนที่ไม่รู้จักตัวละครพวกนี้มาก่อน ก็งงว่าพวกเขาไปรู้จักกันตอนไหน แล้วมันก็จะพานให้เราไม่อินกับเนื้อเรื่องไปเอาแบบนี้ก็แย่แล้วสิ แล้วควรจะอ่านอันไหนดีล่ะ อ่านก่อน อ่านหลัง ไม่รู้ลำดับเลยนะตัวเกม patch ปัจจุบันก็มีการช่วยกำกับไว้แล้วนะครับ ว่าบทไหนควรอ่านสื่อ comic ตอนไหน แต่วางไว้อย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันควรอ่านก่อน หรือว่าอ่านหลังเล่นจบบทละเนี่ย ที่สำคัญตัวเกมยังไม่มีการโยงไปหาสื่อสำคัญอย่าง Visual Novel เลยด้วย วิดีโอตัวนี้ผมเลยจะมาช่วยปูพื้นฐาน และกำกับวิธีการเล่น Honkai Impact 3rd สำหรับสายเก็บเนื้อเรื่อง ว่าควรเล่นถึงจุดไหน แล้วพักไปอ่านเนื้อเรื่องส่วนไหนเพิ่มก่อนที่จะเล่นต่อไป เพื่อความเข้าใจในเนื้อหาได้อย่างครบถ้วน หมายเหตุก่อนนะครับ ในขณะที่ทำวิดีโอตัวนี้ขึ้นมา ผมกำลังไล่สรุปเนื้อหาของ comic แต่ละตอน รวมไปถึงจะทำสรุป Visual Novel ด้วย เมื่อผมทำเสร็จ ผมจะวางตัว i ด้านขวาบน เพื่อให้วิดีโอตัวนี้เป็นสารบัญให้ผู้ชมที่สนใจ ไปฟังเนื้อเรื่องที่ผมสรุปมาให้นะตอนที่ลงคลิปนี้อาจจะยังไม่มี แต่ถ้าใครไม่สามารถหาอ่านได้จริง ๆ อาจจะแปลไม่ออก เพราะแทบทุกสื่อของฮงไกตอนนี้ไม่ได้มีแปลไทยให้ ก็สามารถรอดูสรุปจากผมได้เช่นกันครับ หมายเหตุที่ 2 ผมจัดทำวิดีโอตัวนี้ขึ้น ก็ไม่มีเหตุผลอื่นใด นอกจากอยากให้ทุกๆท่านที่กำลังสนใจหรือว่าเล่นเกมนี้อยู่ ได้รับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด ในการเสพเนื้อเรื่องของเกมนี้ครับ เอาละถ้าพร้อมกันแล้ว ผมอยากจะชวนให้ทุกคนมาปูพื้นฐานกันก่อน เพื่อทำความเข้าใจ setting ของเนื้อเรื่องในเกม ให้สามารถเริ่มเล่นเกมนี้ได้แบบไม่งง setting ของโลกฮงไกนั้น มีพื้นฐานใกล้เคียงกับโลกของเราเนี่ยแหละครับ มนุษย์เรามักจะพบกับภัยพิบัติต่างๆ นานามาตลอดการดำเนินอารยธรรมของเรา ซึ่งในจักรวาล Honkai Impact 3rd ก็เอาภัยพิบัติที่ว่ามาตีความสมัย สิ่งที่จะมารบกวนการพัฒนาอารยธรรมของเราไม่ใช่พวกภัยธรรมชาติ แต่มันคือฮงไก แล้วฮงไกคืออะไรล่ะ ฮงไกคือพลังงานแห่งความโกลาหลที่ไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไรหรือว่ามันมาจากไหน แต่มันเป็นพลังงานที่มีอยู่ในโลกตั้งแต่จุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง จุดมุ่งหมายของฮงไกมีเพียงสิ่งเดียว นั่นคือการทำลายอารยธรรมของมนุษย์ กวาดล้างมนุษยชาติให้หมดไปจากโลก เมื่ออารยธรรมของมนุษย์พัฒนาขึ้นมากแค่ไหน ฮงไกก็จะพัฒนาตัวเองให้มีพลังเหนือล้ำยิ่งกว่ามนุษย์ ซึ่งฮงไกก็จะปรากฏมาเพื่อทำลายอารยธรรมของมนุษย์ในหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติเหนือธรรมชาติ อสูรร้าย หรือกระทั่งโรคร้าย ไม่แน่นะ โควิดทุกวันนี้อาจจะเป็นฮงไกก็ได้ รวมไปถึงการให้กำเนิดสิ่งที่เรียกว่าแฮชเชอร์ ตัวตนพิเศษที่หลอมรวมกับพลังงานฮงไก จนปะทุขึ้นกลายเป็นแฮชเชอร์ ตัวแทนของฮงไกที่จะทำลายอารยธรรมมนุษย์ด้วยพลังเหนือธรรมชาติ โดยแฮชเชอร์แต่ละตนก็จะมีพลังเหนือธรรมชาติที่แตกต่างกันไปด้วย ใน setting โลกของฮงไกนั้น จริงๆ แล้ว มนุษย์โลกเคยสร้างอารยธรรมที่เต็มไปด้วยวิทยาการที่ล้ำหน้า เต็มไปด้วยความเจริญตั้งแต่ 50,000 ปีที่แล้ว แน่นอนว่าการมีอยู่ของฮงไกก็พยายามจะกวาดล้างมนุษยชาติตั้งแต่เมื่อ 50,000 ปีที่แล้ว เหล่ามนุษย์ต่อสู้ดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอด สร้างสุดยอดทหารและสุดยอดอาวุธที่ถูกเรียกว่ากุญแจสวรรค์ขึ้นมา เพื่อต่อกรกับแฮชเชอร์ตนแล้วตนเล่า แต่สุดท้ายมนุษยชาติก็ต้องพ่ายแพ้ให้แก่แฮชเชอร์ตนสุดท้าย ทว่าก่อนที่อารยธรรมจะสูญสิ้น มนุษย์ที่เหลือรอดได้หลบซ่อนจากสายตาของแฮชเชอร์และเข้าเครื่องจำศีลพร้อมกับวางโปรเจกต์ที่จะวิวัฒนาการมนุษย์ให้สามารถต่อกรกับฮงไกได้ในภายภาคหน้า เวลาผ่านไปหลายหมื่นปี มนุษยชาติได้ลืมตาตื่นขึ้น และเริ่มกลับมาสร้างอารยธรรมใหม่อีกครั้ง แต่ก็ไม่วายพบกับการรุกรานของฮงไกในรูปแบบต่างๆอยู่ดี มนุษย์จึงต้องดิ้นรน เอาตัวรอด และพัฒนาตัวเองเพื่อต่อสู้กับฮงไกอีกครั้ง กระทั่งช่วงยุคกลาง ช่วงที่จักรวรรดิโรมันล่มสลาย องค์กรศาสนาที่มีนามว่าชิกซอลได้ถูกก่อตั้งขึ้นจากตระกูลอโพคาลิปส์ ตระกูลอโพคาลิปส์ที่เป็นบิชอปของชิกซอลในเวลานั้น ได้ให้ความช่วยเหลือกับเจ้าชายของราชวงศ์ยุโรป จนพวกเขาได้รับอำนาจมาอยู่ในมือ พวกเขาเป็นหัวเรือหลักในการพัฒนาอาวุธจากการนำพลังของฮงไกเพื่อมาต่อกรกับฮงไก เหล่าทหารศักดิ์สิทธิ์ของชิกซอลเข้าต่อสู้กับฮงไกเพื่อปราบเหล่าอสูรและชิงดินแดนต่างๆ ให้กลับมาอยู่ในการปกครองของมนุษย์อีกครั้ง กองกำลังที่มีประสิทธิภาพและถูกกล่าวขานกันมากที่สุดของชิกซอลก็คือภาคีวอลคิเรีย ที่เต็มไปด้วยสาวน้อยที่มีพลังในการต่อต้านฮงไก ภายในภาคีวอลคิเรีย มีวอลคิเรียคนหนึ่งถูกกล่าวขานกันให้เป็นวอลคิเรียในตำนาน เธอคนนั้นมีชื่อว่าคาเลนคาสลานา เธอมาจากตระกูลคาสลานาอันเกรียงไกรที่เลื่องชื่อว่าเป็นตระกูลยอดนักรบที่มีพลังที่สามารถต่อกรกับฮงไกได้ สิ่งที่ทำให้คาเลนกลายเป็นวอลคิเรียที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคนั้น นอกจากมีสายเลือดอันกล้าแกร่ง เธอยังเป็นผู้ใช้งาน Oath of Judah อาวุธที่ถูกค้นพบจากอารยธรรมยุคก่อน ซึ่งมันก็คือกุญแจสวรรค์ที่ถูกสร้างขึ้นจากเทคโนโลยีในยุคก่อน เพื่อต่อกรกับฮงไก ส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดเรื่องราวใน Honkai Impact 3rd คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปีคศ 1470 ณ เวลานั้นได้เกิดเชื้อไวรัสฮงไกที่มาในรูปแบบของโรคระบาด และฆ่าชีวิตมนุษย์เป็นนับล้านในแถบยุโรป ชิกซอลที่เป็นตระกูลที่ต่อกรกับฮงไกมาตลอด กลับไม่ได้โฟกัสที่จะช่วยเหลือมนุษย์จากโรคร้ายที่เกิดจากฮงไก แต่กลับมัวเมาไปกับอำนาจ และสนใจแต่การขยายอำนาจ จากการทำสงครามกับทวีปยูเรเซีย และจักรวรรดิหมิงของจีนเพื่อล่าอาณานิคม 5 ปีผ่านไป ปี 1475 สงครามจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของชิกซอล ความพ่ายแพ้ทำให้ชิกซอว์ต้องรีดภาษีจากประชาชนเพื่อฟื้นฟูประเทศจากสงคราม นั่นทำให้ประชาชนเริ่มไม่พอใจ ในขณะที่ชิกซอว์พ่ายแพ้สงคราม โรคระบาดก็ยังฆ่าชีวิตผู้คนอย่างต่อเนื่อง ในช่วงเวลาที่ตกต่ำ ออตโต อโพคาลิปส์บุตรชายของบิชอปแห่งชิกซอว์ได้คิดค้นและพัฒนายารักษาจนสำเร็จ ถึงแม้ออตโตจะไม่ใช่คนที่มีสิทธิ์อย่างชอบธรรมในการเป็นบิชอปคนต่อไป แต่ผลงานที่เกิดจากความเฉลียวฉลาดของเขาทำให้ออตโตได้รับแรงสนับสนุนจากประชาชน กระทั่งพ่อและพี่น้องร่วมตระกูลของเขาเสียชีวิตลง ออตโตจึงได้กลายเป็นบิชอปคนต่อไปของชิกซอว์ หลังจากนั้นวิทยาการของมนุษย์ก็ถูกพัฒนาเรื่อยมา การต่อสู้ระหว่างมนุษย์กับฮงไกก็ดูเหมือนจะเงียบลงไป จนกระทั่งปี 1952 การปะทุของฮงไกครั้งแรกได้เกิดขึ้นที่ปีนั้น ส่งผลให้กรุงเบอร์ลินถูกทำลาย การปะทุของพลังงานฮงไกในครั้งนั้นได้ให้กำเนิดแฮชเชอร์ตนแรกขึ้น ชิกซอว์ที่ปัจจุบันกลายเป็นองค์กรลับที่แอบต่อกรกับฮงไกก็ได้ใช้อำนาจและเข้าจับตัวแฮชเชอร์มา แฮชเชอร์ตนนั้นได้รับชื่อว่าเวล และอยู่ภายใต้การดูแลของนักวิทยาศาสตร์หัวกะทิของชิกซอว์นามว่าไอน์สไตน์และเทสลาทว่าชิกซอว์สาขาอเมริกาเหนือที่ดูแลเวลในตอนนั้นแอบไม่พอใจการกระทำหลายอย่างของออตโต้มาตั้งนานแล้ว ผนวกกับความเคลือบแคลงใจในเป้าหมายของออตโต้ถึงจุดมุ่งหมายที่เขาพยายามจะต่อสู้กับฮงไก ชิกซอว์สาขาอเมริกาเหนือจึงแยกตัวออกมาและเปลี่ยนชื่อเป็น Anti-Entropy ในปี 1955 ในขณะที่ชิกซอว์ได้คอยฝึกฝนวอลคิเรียเพื่อเป็นกองกำลังหลักในการต่อกรกับฮงไก Anti-Entropy โดดเด่นในการสร้างเครื่องจักรที่ใช้พลังงานฮงไกเป็นแรงขับเคลื่อน กระทั่งปี 2000 ได้เกิดการปะทุของพลังงานฮงไกครั้งที่ 2 ขึ้น สาเหตุก็เพราะชิกซอว์ได้ทำการทดลองอันแสนโหดร้ายกับเหล่าเด็กสาวผู้มีภูมิต่อต้านพลังงานฮงไก หนึ่งในตัวทดลองนามว่าซิรินได้ลืมตาตื่นเป็นแฮชเชอร์ที่ 2 เพื่อทำการแก้แค้นผู้คนที่ทำการทดลองกับเธอจนทำลายชีวิตของเธอทั้งชีวิตไป ชิกซอว์จึงนำกำลังวอลคิเรียทั้งหมดที่มีเพื่อเข้าต่อต้านวอลคิเรียมากมายล้มตายในศึกการต่อสู้ครั้งนี้ เวลาผ่านไป 14 ปี ปี 2014 ได้เกิดการปะทุของพลังงานฮงไกครั้งที่ 3 ขึ้นที่เมืองนางาโซระ การปะทุของพลังงานฮงไกทำให้ผู้คนในระยะใกล้เคียงติดเชื้อฮงไกจนกลายเป็นซอมบี้ไป เด็กสาวนามว่าไรเดนเมย์ได้กลายเป็นแฮชเชอร์ที่ 3 จากการหลอมรวมกับ core ของแฮชเชอร์ กระทั่งชิกซอว์สาขาตะวันออกไกลที่นำโดยเทเรซาโพคาลิปส์หลานสาวของออตโตได้เข้ามาควบคุมสถานการณ์และช่วยเหลือผู้รอดชีวิตในเมืองนางาโซระซึ่งมีเพียงแค่ 3 คนเคียนาคัสลานาไรเดนเมย์และโบรเนียไซชิก เทเรซาจึงรับพวกเธอเข้ามาดูแลในโรงเรียนเซนต์เฟรยาโรงเรียนสำหรับฝึกฝนผู้ที่มีความสามารถให้กลายเป็นวอลคิเรียเพื่อเข้าต่อกรกับฮงไกซึ่งเทเรซาได้ก่อตั้งโรงเรียนนี้ขึ้นมาหลังจบสงครามฮงไกครั้งที่ 2 และเรื่องราวของตัวเกมจะเริ่มต้นขึ้นในปี 2016 2 ปีหลังจากการฝึกฝนของ 3 ตัวละครหลักอย่างเคียนาเมย์และโบรเนียที่ได้กลายเป็นวอลคิเรียและเริ่มทำภารกิจให้กับชิกซอว์เริ่มต้นเรื่องราวมหากาพย์ที่จะทำให้ทุกคนประทับใจไม่รู้ลืมนั่นเอง เอาละครับ ถ้าดู section เมื่อกี้ไป ทุกท่านน่าจะเข้าใจพื้นฐานของตัวเกมกันแล้ว เท่านี้ก็สามารถเริ่มเล่นเกมได้ทันทีแบบไม่มีงง และ section ต่อไปในวิดีโอนี้จะเป็นไกด์สำหรับผู้เล่นที่ยังงงๆอยู่ ว่าควรอ่านเนื้อหาส่วนไหนในจังหวะไหนบ้าง อันไหนสำคัญ อันไหนข้ามได้ เดี๋ยวผมจะมาไกด์ให้ฟังครับ เริ่มต้นก็เล่นเนื้อเรื่องให้จบเกมบทที่ 6 ในการเล่นช่วง 6 chapter แรก ถ้าหากมีเวลาว่าง แนะนำให้ลองไปดูเข้าครัวกับวอลเครียซีซั่น1ไปพลางๆ สามารถหาดูได้ใน YouTube Official ของตัวเกมเลย ที่แนะนำก็เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยจะมีการกำหนดเลเวลกัปตันในการดำเนินเนื้อเรื่อง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าปัจจุบันเขาปลดตรงนี้ออกไปหรือยังนะ มันเลยอาจจะมีการขาดช่วงกันบ้าง ระหว่างรอเก็บเลเวลกัปตันเพื่อไปดำเนินเนื้อเรื่องต่อ ก็สามารถดูแอนิเมชันตัวนี้ไปชิวๆ จะดูก็ได้หรือว่าไม่ดูก็ได้ แต่ถ้าดูก็จะช่วยให้ซึมซับ character และสายสัมพันธ์ของตัวละครหลักในเรื่องได้มากขึ้นครับ ทีนี้มีแทรกนิดหนึ่ง ถ้าหากเล่นจนจบ chapter 4 ก็สามารถแวะอ่าน comic Moon Shadow ภารกิจการร่วมมือกันของเคียน่าและฟูฮัว ที่จะขยายถึงความสัมพันธ์ของสองคนนี้ อีกทั้งยังทำให้เรารู้จักหัวหน้าห้องคนนี้มากขึ้นด้วย และยังมี key สำคัญอยู่ใน comic ตอนนี้ด้วย ถ้าไม่อ่านจังหวะนี้ก็ไม่เป็นไร รอจบบทที่ 6 ค่อยอ่านทีเดียวก็ได้ครับ และถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำให้เล่นพงศาวดารฮงไกบทแรก เอาแค่บทเดียวก็พอครับ เพื่อทำความรู้จักกับที่มาที่ไปของเทเรซาตัวละครสำคัญอีกตัวของเกมครับ หลังจากเล่นจบบทที่ 6 อย่าเพิ่งรีบเริ่มบทที่ 7 นะครับ แนะนำให้ออกมาเสพเนื้อเรื่องแบบหนักๆก่อนเลย เริ่มจาก Visual Novel Anti-Entropy ที่จะเป็นส่วนเสริมมาเล่าขยายความการก่อตั้ง Anti-Entropy ในช่วงปี 1955 อย่างที่ผมได้ปูพื้นฐานข้างต้นไปแหละครับ เราจะเข้าใจถึงจุดประสงค์ขององค์กรนี้มากขึ้น โดยเฉพาะตัวละครอย่างไอน์สไตน์และเทสลาที่ปรากฏตัวใน Visual Novel นี้ก็จะมีบทบาทอย่างมากในเนื้อหาหลักของตัวเกม จริงๆ Visual Novel นี้สามารถข้ามไปก็ได้ เพราะเรายังเข้าใจเนื้อหาหลักของตัวเกมอยู่ดี แต่เหตุการณ์ใน Visual Novel ตอนนี้มีการอ้างถึงบ้างในตัวเกมหลักเช่นกัน ถ้ามีเวลาก็แนะนำให้ลองไปเล่นกันดูครับ ต่อมาแนะนำให้อ่าน comic Second Eruption เนื้อหาในส่วนนี้จะเล่าถึงความจริงที่เกิดขึ้นในสงครามฮงไกครั้งที่ 2 ที่เรียกได้ว่าเป็นอีกมหากาพย์ที่ไม่ควรพลาด เพราะจะได้เนื้อหาสำคัญเยอะมาก และเป็นเนื้อหาสำคัญที่เชื่อมต่อกับตัวเกมโดยตรง อันนี้นี่แนะนำเลย ถ้าไม่อยากเล่น Visual Novel Anti-Entropy จริงๆ อย่างน้อยที่สุดก็ควรอ่าน comic ตอนนี้ให้จบ ค่อยเล่นเนื้อเรื่องต่อไป สายเก็บเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ควรพลาดอันนี้เด็ดขาดครับ เพียงแต่มันจะยาวหน่อย ก็แค่ 65 ตอน อ่านไปเพลินๆ เมื่ออ่านจบกันแล้ว ก็สามารถเริ่มเล่นเนื้อเรื่องกันต่อได้เลยครับ โดยเราสามารถเล่นจนจบบทที่ 9 แล้วไปอ่าน comic Anti-Entropy Invasion เพื่อขยายเนื้อเรื่อง ระหว่างเคียน่ากับคุณพ่อ ถ้าขี้เกียจอ่านตอนนี้อยากจะรีบเล่นเนื้อเรื่องก่อน ก็เก็บไว้ก่อนได้ครับ ยังมีจังหวะให้อ่านอีกที แต่ก่อนจะเริ่มบทที่ 10 ผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งให้อ่าน comic Azure Waters เนื่องจากช่วงนี้ตัวเกมจะโฟกัสไปที่ตัวละครหลักอีกตัวในกลุ่มอย่างโบรเนีย ซึ่ง comic ตอนนี้จะทำให้เรารู้จักชีวิตของโบรเนียมากยิ่งขึ้น และจะปูเนื้อหาเกี่ยวกับคำสัญญาอันแสนสำคัญของเธอ อันนี้ไม่ยาวมาก แนะนำว่าห้ามพลาด เพราะมีการอ้างอิงถึงในตัวเกมหลักโดยตรงเลยครับ ถ้าอ่าน Azure Waters จบแล้วก็เล่นกันต่อไปจนจบบทที่ 11 แต่ก่อนจะไปเริ่มบทที่ 12 ผมแนะนำให้อ่านเนื้อหาเกี่ยวกับ Divine Key ทั้งหมด เริ่มจาก Judgment of Shamash Wing of Origin Key of Blankness และ Jizo Mitama เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่ากุญแจสวรรค์และเรื่องราวคร่าวๆของอารยธรรมยุคก่อน ที่จะเริ่มมีการกล่าวถึงในช่วงบทนี้ โดยเฉพาะจิโซมิตามะที่จะทำให้เข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบทที่ 12 ได้ง่ายมากขึ้น comic พวกนี้นี่แนะนำว่าห้ามพลาดเช่นกันครับ แต่ละตอนเนี่ยมันจะสั้นๆ แต่ได้เนื้อหาที่ค่อนข้างสำคัญ เอาไว้มาเชื่อมโยงเนื้อเรื่องแน่นอนครับ หลังเก็บพวก Divine Key หมด ก็เล่นเนื้อเรื่องต่อได้เลยจนจบบทที่ 12 พอจบบท 12 แล้ว จะไปอ่าน comic World Serpent ต่อก็ได้ อันที่จริงอันนี้จะอ่านหรือไม่อ่านก็ได้นะ แต่จะช่วยขยายความองค์กรหลักสำคัญอีกกลุ่มของเรื่อง แต่อันนี้จริงๆ เล่นๆเกมไปก็ทำความเข้าใจได้เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะอ่าน World Serpent หรือไม่อ่าน ทีนี้ก็เล่นเนื้อเรื่องไปจนจบบทที่ 14 ก่อนจะเริ่มบทที่ 15 แนะนำให้เริ่มอ่าน comic London Holiday เพื่อทำความรู้จักเบื้องต้นกับตัวละครดูรันดอลตัวละครใหม่ที่จะมีบทบาทอีกมากหลังจากนี้สำหรับเรื่องราวใน comic ตอนนี้จะอ่านหรือไม่อ่านก็ได้นะ แต่ถ้าอ่านจะมีตัวประกอบในตอนนี้ไปปรากฏตัวในเกมด้วยครับ จบจาก London Holiday ก็เล่นบทที่ 15 ให้จบไปเลย แต่ใดๆก็แล้วแต่เรายังไม่สามารถเริ่มบทที่ 16 ได้ ถ้าหากยังไม่ได้อ่าน Escape from Nagasora ที่จะขยายความเหตุการณ์ การเอาชีวิตรอดของเคียนาเม และก็โบรเนีย ในเมืองนางาโซระ ก่อนที่เทเรซาจะเข้ามาควบคุมสถานการณ์ หรือถ้าหากยังไม่อ่าน AE Invasion ก็สามารถมาอ่านตรงนี้ทั้ง section เลยก็ได้ เพราะที่ Official รวมไว้ใน section นั้น มันมีรวมเนื้อหาที่เกี่ยวข้องอยู่ค่อนข้างเยอะ ตั้งแต่พวกตัวเอกอยู่ที่นางาโซระ จนกระทั่งเทเรซารับเข้าโรงเรียน ไปจนถึงเหตุการณ์ฝังใจของเคียนาซึ่งควรจะอ่านก่อนเริ่มบทที่ 16 เพื่อให้เข้าใจมุมมองของตัวละครหลักอย่างเม โดยเฉพาะความสัมพันธ์ของเธอกับเคียนาหลังจากอ่านตรงนี้จบก็เล่นได้ยาวๆ จนจบบทที่ 19 แต่ก่อนจะเริ่มบทที่ 20 แนะนำให้เริ่มอ่าน Spring Face The Blade of the Empyrean The Corrupt จากนั้นก็อ่าน Elan Palatinus แล้วก็เล่น Visual Novel Saga of the Shattered ผมขอไม่อธิบายเนื้อหาที่เกิดขึ้นในสื่อพวกนี้แล้วกันครับ แต่ว่าบอกได้เลยว่าสื่อพวกนี้สำคัญทั้งหมด โดยเฉพาะ Elan Palatinus และ Visual Novel Saga of the Shattered อันนี้ไม่ควรข้าม เพราะจะมีการอ้างอิงเนื้อหาพวกนี้ในช่วงบทที่ 20-22 ค่อนข้างเยอะมาก เข้าใจว่าตอนอ่านอาจจะมีงงกันบ้าง แต่ถ้ารู้เนื้อหาพวกนี้ไว้ก่อน จะมีประโยชน์อย่างมาก และช่วยให้ทุกคนเข้าใจเนื้อเรื่องในเกมได้ง่ายขึ้นเยอะ ที่สำคัญเจอ cutscene ไปอินแน่นอนถ้าอ่านพวกนี้ไปก่อน ทีนี้ก็เล่นได้ยาวๆ จนจบบทที่ 25 เลยครับ แต่จบ 25 ปุ๊บมันจะมีบทย่อย อย่าเพิ่งเริ่มนะครับ แนะนำให้เริ่มเล่น Visual Novel Durandal ที่จะเล่าเรื่องราววีรกรรมวัยเด็กของ Durandal ว่าเธอได้ชื่อนี้ไปยังไง และผ่านเรื่องราวอันยิ่งใหญ่อะไรมาบ้าง และถ้าใครที่ยังไม่อ่าน comic Second Key แนะนำให้อ่านหลังจากเล่น Visual Novel จบ Comic ตอนนี้สนุกมาก ช่วยเปิดมุมมองของเรื่องราวในอารยธรรมยุคก่อน รวมถึงขยายความเหตุการณ์หลังจากช่วงบทที่ 12 ได้อย่างลงล็อก ปิดท้ายด้วย Alien Space ที่เรียกได้ว่าเป็น comic ขยายจักรวาลให้กว้างขึ้น และถ้าใครสนใจจะไปเล่น Star Rail ต่อ ก็ลองอ่านตอนนี้ไว้เลยครับ ใน 3 สื่อที่กล่าวมาเนี่ย Visual Novel Durandal แล้วก็ Alien Space มีการอ้างถึงโดยตรงในบทที่ 25 บทย่อย ถ้าไม่ได้อ่านมาก่อน ตอนเล่นคงมีเกาหัวจนผมร่วงแน่นอน นอกจากนี้ก็อยากจะเตือนว่าถ้าเล่นจบบทที่ 25 แล้ว ให้ไปเล่นโหมดแดนสวรรค์หรือ Elysian Realm ให้ครบ 3 บทให้ได้ ก่อนที่จะเริ่มบทที่ 29 เพราะบทหลังจากนี้อ้างอิงเนื้อหาจาก Elysian Realm โดยตรง ใครที่ยังไม่เริ่มเล่นหรือยังเล่นส่วนนี้ไม่จบ ถ้าหากไปเล่นเนื้อเรื่องต่อเลย มีงงแน่นอน เพราะตัวละครใหม่โผล่มาเยอะมาก คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ จริงๆ ยังเหลือ comic อีกหลายตอนที่ผมไม่ได้กล่าวถึง เพราะมันค่อนไปทางช่วย support ในเรื่องของ lore และเล่าเรื่องตัวละครรองๆ ที่ไม่ค่อยส่งผลกระทบกับเส้นเรื่องหลัก อย่างเนื้อหาของเทเรซา ยาเอะ หรือว่าคาเลน ที่ถ้ารู้เพิ่มก็เอามาเชื่อมโยงเหตุการณ์ได้สนุกดี แต่ถึงไม่รู้ก็ไม่ได้มีผลกระทบกับเนื้อหาหลักสักเท่าไหร่ เอาเป็นว่าถ้าชอบเนื้อเรื่องแล้วอยากไปเก็บเพิ่ม ก็ไปหาอ่านแยกเอาได้ครับ ถ้าลองตามอ่านเท่าที่ผมแนะนำในวิดีโอตัวนี้ ก็สามารถเข้าใจเนื้อหาหลักของเกมได้แล้วครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกด Subscribe กันไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับฮงไกกันด้วยนะครับสำหรับวิดีโอตัวนี้ขอลาไปก่อน ขอให้สนุกกับมหากาพย์ฮงไกครับ